นี่พระใหม่ นะเพื่อนๆเห็นไหมว่าพระใหม่ทำไมไม่มีกรอบขอบกระจก ไอการที่มีขอบกระจกเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันล้นมาจากอะไรใช่ไหมเนี่ยบล็อกแม่พิมพ์แบบรุ่น นี่รุ่นใหม่นะใช่ไหมเป็นบล็อกอะไรแม่พิมพ์เหล็กเลยใช่ไหมบล็อกเหล็กใช่ไหมที่มีตัวกดปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นพระช่วงปี 2510 กว่าๆเนี่ยเห็นไหมเนื้อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือน สมเด็จปากน้ำสมเด็จเจ้าคุณนออะไรแบบเนี้ยนะเนื้อลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะถ้ามีเป็นหลังอุ คว่ำลงมาเนี่ยก็เป็นเจ้าคุณนอเลยแต่ถ้าไม่มีอย่างเนี้ยเป็นหลังว่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหน ใช่ไหม แต่พอมาเป็นอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหม ไม่มีกรอบขอบกระจกเขาก็เป็นพระแท้ใช่ไหม แล้ว พอมีปั๊มอย่างเนี้ยเรารู้เลย วัดพระพุทธบาทสระบุรี 2519 เพราะฉะนั้น เราเห็นไหมว่ากระบวนการผลิตพระของ 2519 เนี่ยลักษณะของพระโรงงาน เห็นไหม เส้นซุ้มเขา ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย เพื่อนๆดูนะ เนี่ย อันนี้เป็นพระผลิตจาก organizer ใช่ไหมส่งให้โรงงานทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่โรงงานทำพระเก๊นี่เป็นโรงงานผลิตพระตามสั่งนะครับ แต่เนี่ยนี่คือพระเก๊ 100% เลยที่ว่ามีเป็นล้านล้านองค์เนี่ยโอ้สมเด็จโตสร้างพระเป็นล้านล้านองค์เลยเนี่ยองค์นี้อะไร สุโขทัย เนี่ย ดูเส้นซุ้มดิ เห็นไหม คือถ้าคุณยังแยกเก๊กระจอกเก๊โรงงานอย่างเงี้ยออกจากพระแท้ กระบวนการผลิตแบบ ใหม่แบบนี้ไม่ได้หรือ แยก เก๊กับแท้เนี่ยแท้ก่อนปี 2500 เนี่ยไม่ได้เนี่ย มัน เก๊แบบนี้ คุณดูเนี่ยสัดส่วนนะ การออกแบบพระเนี่ย การออกแบบเนี่ยเขาจะมีต้องคือ คนออกแบบเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความงามความสมส่วนความสง่ารัดรูปใช่ไหม เขาเรียกเอเลแกน นะนี่มันอะไรเนี่ยบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังแยก เก๊โรงงานกับแท้ไม่ออกก็เลิกเล่นหรือไม่ก็ศึกษาเพิ่มเติมซะนะครับ